ครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับการซ่อมเครื่อง Honda สูบน้ำนะครับ ตัวนี้เป็น Honda 3.5 แรงนะครับ GX 160 ครับ ตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับ ประกอบนอกครับ ก็มาด้วยอาการเครื่องหลวมนะครับ แต่มาดูแล้วนะครับก็เครื่องไม่ได้หลวมครับ ปัญหาเล็กๆครับ ปัญหาคาบูกองคาบูไม่ได้ล้างครับ ก็เลยล้างจัดการล้างให้ไปนะครับ แต่ปัญหาหลักๆก็คือกองตันนะครับ ใครเห็นก็คิดว่าเครื่องหลวมนะครับ แต่จริงๆแล้วเครื่องไม่หลวมกองตันครับ ส่วนผสมน้ำมันเลยไม่ถูกนะครับ ก็มีควันออกนะครับ ก็กะว่าจะมาทำเครื่องนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องทำครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันครับ ครับพอดีเมื่อกี้ลูกค้ามานะครับ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ
ถ่ายคลิปเลย
ครับเครื่องก็ไม่ได้หลวมนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ แค่นี้ครับ